สวัสดีครับ ผม mr. mmook มาสเตอร์มายโฮมดีไซน์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ของการทำรั้วนะครับ เราอยู่ในขั้นตอนของ การตั้งแบบเทเสาตอม่อนะครับ อยู่ในขั้นตอนที่ 11 นะฮะ อยู่ในวันที่ 11 ครับ เนี่ยเสาตอม่อเราจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราเทไปได้ 2 ด้านแล้วนะครับ เหลือเฉพาะด้านหลัง แต่เราจะทำควบคู่ไปกับ การวาง เหล็กเสริมคานนะครับ ครับ ผมจะขยายให้ดูใกล้ๆนะครับนี่คือเสาตอม่อคือเสาที่ เทโผล่มาจากฐานรากขึ้นมารองรับคานคอดินนะครับ หรือว่าคานทั่วไปก็ได้นะครับ นี่นะครับ ดูดีเทลนะครับ ใกล้ๆนะครับ เพื่อเป็นกรณีศึกษาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ กับผม mr.mook มาสเตอร์มาย รายงาน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ